สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววนิวา ผาไธสงค่ะ มาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการรัชดา อยู่ชั้นม.6/7 ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเนยค่ะ
ภารกิจก็คือคณะ
ICT ศิลปากรค่ะ 5 6 7 8 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการรัชดา ปึ้งสถาบันการศึกษาเด่นนำล้ำหน้ากว่าใคร ปึ้งพระเกี้ยวน้อยงามศักดิ์ศรีปึ้งปึ้งบ่งชี้ชัดความเกรียงไกรปึ้งชมพูน้ำเงินวิไลเตือนใจให้ทำความดีปึ้งปึ้งภูมิใจได้อยู่ในเขตรั้วล้อมด้วยความรักษามัคคีปึ้งสถาบันเราแห่งนี้เป็นที่รู้อยู่ทั่วกันปึ้ง
แล้วเราเป็นลีดเหรอ
เป็นลีดมา3 ปี
3 ปีเลย
ปี
แต่หนูก็
อะไร 3 ปียังตื่นเต้น
ตื่นเต้น
นั่นน่ะสินึกว่าจะต้อง
อีก
ไม่รู้ก็หนูเต้นคนเดียวไง
มั่นใจนะเนี่ย
ฮะ
แต่ไปลีดก็ต้องเต้นให้เพื่อนๆดูไม่ใช่หรอ
ค่ะ
ว่าเต้นคนเยอะกว่านี้อีกนี่คนเดียวเองนะ
หนูเคยเต้นผิดด้วยเต้นผิดคนเดียวในลีดเลย
อ่ะ นี่ถ้าเราไม่เต้น leader พี่ไม่คิดว่าเราจะเป็นเชียร์ลีดเดอร์เลยนะ
เออ
ทำไมอ่ะ
มันดูไม่เข้ากับเราอะบุคลิกเรากับเชียร์ลีดเดอร์ไม่เข้าเลย
บุคลิก ดูไม่ใช่อ่ะ อย่างนี้คุณพ่อทราบไหมว่าเรามา
ทราบค่ะ
คุณพ่อว่าไงบ้างคะ
ก็ให้ตังมา
ให้ตังมา
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
โอ้ยดีออกคุณพ่อน่ารักออกจริง
ก็พ่อก็ไม่ว่าอะไรค่ะ แม่ก็ไปบอกคนอื่น <laughs> ลูกจะออกทีวีหนูบอกไม่ได้ออก
โอ้ ยังไม่ถึงขนาดนั้น
ยัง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 
บอกคุณแม่เบรกไว้ก่อนยังไม่ถึงขนาดนั้น
ตอนสัมภาษณ์ในห้องออดิชั่น มีคำถามอะไรกดดันเราไหม
มีเยอะเลยค่ะ
เยอะเลยเหรอ
ทุกคำถามเลยหนูกดดันหมดเลยหนูจะร้องไห้
อะไรนะ
จะร้องไห้
ทำไมอ่ะ
หนูทำไม่เต็มที่เลย หนูเคยเต้นผิดครั้งเดียวเองที่เต้นที่โรงเรียนอะ
จริงๆแล้วเราชอบอยากเป็นพิธีกรรายการอาหาร อันไหนไหนลองดูหน่อยลองดูหน่อยให้เพื่อนๆดูหน่อย
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเที่ยวที่ตลาดน้ำอัมพวานะคะวันนี้จะไปดูกันว่ามีของกินอะไรที่อร่อยกันบ้างนะคะ
มาดูข้างหน้าเรามีอะไรกันบ้าง
หมูปิ้งค่ะ
หมูปิ้งมาถึงอัมพวาเรามากินหมูปิ้งกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ชีวิตหนูเหรอหนูคงแบบ เหมือนแบบแบ่งเวลาอะไรเงี้ยเหมือนไม่แบบอ่านหนังสือมากจนเกินไปอะค่ะ แบ่งเวลาเรียนเล่นอ่านหนังสือ
เล่นนี่เล่นอะไรคะเวลาเล่น
เล่นโทรศัพท์ค่ะ
เล่นโทรศัพท์